สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ กับโครงการ Living Nara นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยคุณผู้ชม อยู่แถวแถวรังสิตคลอง 4 นะคะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเมการังสิตนะคะ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลจากสถานศึกษาค่ะ อย่างมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงแล้วนะคะ ด้านในโครงการเนี่ยเรายังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนกลางนะคะก็กว้างขวางมากๆเลย มีทั้งสระว่ายน้ำมีนิติบุคคลคอยดูแลนะคะ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะรวมถึงสนามเด็กเล่นเนี่ยหลายแห่งมากๆเลยนะคะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 72/162 ค่ะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่กว้างขวางเลยอยู่ที่ 75.4 ตารางวาค่ะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้านหน้าตัวบ้านเนี่ยจอดรถได้ 3-4 คันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสวนด้านหน้าตัวบ้านอีกด้วย เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ค่ะ ส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับตัวบ้านเนี่ยเรามีการติดตั้งเหล็กดัดไว้ให้แล้วรอบๆนะคะ เมื่อเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นบริเวณของห้องรับแขกนะคะ โซนนี้ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่ โต๊ะรับแขกนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็ยังมีโซนเหลือๆเลย ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางนะคะ แบ่งโซนอาจจะวางเป็นโต๊ะทำงานได้นะคะ และลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านเนี่ยก็มีพื้นที่ค่ะ สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ บริเวณชั้นล่างนะคะ จะมีให้ 1 ห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ พามาดูพื้นที่ห้องครัวนะคะ ซึ่งมีประตูเปิดปิดให้เรียบร้อยเลยค่ะ กั้นแบ่งโซนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นแล้วก็ควันเนี่ยจะเข้าไปรบกวนในตัวบ้านนะ เรามีการ built-in ให้ค่ะ เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจานต่างๆนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือให้สามารถวางเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ด้วยค่ะ และเมื่อเปิดประตูบานสไลด์ออกมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณโซนพื้นที่ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีพื้นที่แบบกว้างๆเหลือๆเลยนะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะขยายเป็นโซนพื้นที่ครัวเพิ่มขึ้นมา หรือว่าทำเป็นบริเวณพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ บริเวณชั้น1ค่ะจะมีห้องอเนกประสงค์ให้1ห้องนะคะซึ่งก็กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้นะคะอาจจะทำเป็นห้อง home theater เอาไว้ดูหนังชิลๆได้หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องนอนนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าสำหรับ baby น้องๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใต้บันไดเนี่ยจะมีห้องเก็บของให้1ห้องนะคะก็มีขนาดพอเหมาะค่ะสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านนะคะตอนนี้ชมบริเวณชั้น1กันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเนยพาขึ้นไปชมชั้น2กันค่ะไปกันเลย บริเวณชั้น2ค่ะจะมีห้องนอนให้3ห้องนะคะตอนนี้เนยพามาชมห้องแรกค่ะนั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะมีขนาดที่กว้างขวางนะคะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยเตียงนอนเนี่ยได้ถึงขนาด6ฟุตนะคะแล้วก็เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้พื้นที่เหลือๆเลยค่ะสำหรับความพิเศษของห้องนี้นะคะก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวด้วยแล้วก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะสามารถเปิดออกไปเนี่ยแล้วเดินออกไปสู่ระเบียงด้านหน้าตัวบ้านได้ค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะก็มีขนาดที่กว้างขวางเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดวางเตียงนอนได้เนี่ยถึงขนาด6ฟุตเหมือนกันนะคะสำหรับห้องนี้ก็มีความพิเศษค่ะคือจะมีประตูบานสไลด์ที่เป็นการกั้นแบ่งโซนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถอาจจะจัดทำเป็นห้องทำงานนะหรือว่าทำเป็น walk-in closet ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะมีหน้าต่างให้เยอะมากๆเลยรอบๆตัวห้องนะคะก็สามารถถ่ายเทอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะห้องนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้หรืออาจจะดัดแปลงทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ บริเวณชั้น2นะคะจะมีห้องน้ำอีก1ห้องค่ะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านลิฟวิ่งนารารังสิตคลอง 4เริ่มต้น ที่หน้าโลตัสคลอง 4 ขับตรงไป 1.5 กิโลเมตร แล้วกลับรถจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีขับตรงไป 350 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริงหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะคะรวมถึงเนยฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมค่ะ Subscribe กันเยอะๆด้วยนะตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะเรามีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายเลยค่ะกว่า 2,000 รายการให้ทุกท่านได้เลือกรับชมนะคะส่วนสำหรับ EP หน้าเนี่ยพวกเราจะพาไปชมที่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ